กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ขออนุญาตบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมา ดังนี้ สถานภาพกำลังพลของหน่วย คิดเป็น แปดสิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สถานภาพความพร้อมรบยุทโธปกรณ์หลักของหน่วย คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายกำลังพล ในห้วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยได้กระทำพิธีประดับยศให้กับกำลังพลนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวนจำนวน เก้า นาย ณ กองบังคับการกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยจัดนายทหารและเจ้าหน้าที่รับคำแนะนำการตรวจจากคณะชุดแนะนำกิจการทั่วไปประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดกำลังพลนายทหารนายสิบดำเนินกรรมวิธีรับทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องสอนกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ยอดทหารใหม่ที่ได้รับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นาย มารายงานตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นาย เมื่อ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดคณะกรรมการตรวจบ้านพักกำลังพล เพื่อรณรงค์ให้กำลังพล ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงเขตบ้านพักให้สะอาดน่าอยู่ยิ่งขึ้น เน้นการปลูกพืชผักสวนครัว ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้โดยจะมอบจักรยานเป็นรางวัลบ้านพักดีเด่น เพื่อรณรงค์ให้กำลังพลรักการออกกำลังกายและลดการใช้พลังงาน เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยได้ทำการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายของกำลังพลนายทหารชั้นประทวน ณ กองบังคับการกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ฝ่ายการข่าว พบปะแหล่งข่าวแบบวางแผนในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน แปด ครั้ง รายละเอียดตามภาพฉายเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยได้จัดอบรมแหล่งข่าวพลทหารก่อนปลดประจำการ ณ ห้องสอนของหน่วย โดยมีผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า เป็นประธาน เมื่อ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ตรวจหาสารเสพติดจากปัสสาวะให้กับกำลังพลทหารใหม่ ผลัดที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เข้ารายงานตัว ณ ห้องสอนของหน่วย ผลการตรวจตรวจพบสารเสพติดจำนวน ห้าสิบหก นาย ฝ่ายยุทธการ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยจัดกำลังหนึ่งหมวดปืนเล็ก ประกอบกำลังกองร้อยทหารราบหน่วยเฉพาะกิจอโนไทย ตั้งด่านตรวจความมั่นคง หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาหาดใหญ่ใน และลาดตระเวนดูแลความสงบในพื้นที่รับผิดชอบ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยจัดการฝึกอบรมวิชาชีพหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่พลทหารกองประจำการที่ครบกำหนดปลดประจำการเป็นทหารกองหนุน ณ ครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงบ้านท่าโพ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยทำการตรวจสอบการฝึกครูทหารใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อคัดเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นครูทหารใหม่ของหน่วย สามารถเป็นผู้ถ่ายทอดอบรมระเบียบวินัย ลักษณะท่าทางที่ดีแก่ทหารใหม่ได้ เมื่อ สาม พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้า ตรวจเยี่ยมและพบปะทหารใหม่ เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีในการเข้ามารับราชการทหาร พร้อมทั้งมอบนโยบายและข้อเน้นย้ำในการฝึกให้กับผู้ฝึก ครูนายสิบและครูทหารใหม่ ณ หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า เมื่อ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ตรวจเยี่ยมและพบปะทหารใหม่ พร้อมทั้งมอบนโยบายและข้อเน้นย้ำการฝึกให้กับผู้ฝึก ครูนายสิบและครูทหารใหม่ ณ หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า เมื่อ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ให้การต้อนรับคณะชุดตรวจจากกรมยุทธศึกษาทหารบก เพื่อตรวจการฝึกทหารใหม่ ผลัดที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ หน่วยฝึกทหารใหม่ ผลการตรวจอยู่ในเกณฑ์ดีมาก เมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดกำลังพลนายทหาร นายสิบ พลทหาร ร่วมพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ และพิธีประดับเครื่องหมายครูทหารใหม่ ผลัดที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ลานอเนกประสงค์ ค่ายเสนานรงค์ เมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยจัดกำลังชุดหน่วยทหารทรหด เข้ารับการเก็บตัวฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันระดับกองทัพภาค ณ กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ห้า เมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยจัดกำลังพลร่วมเดินทางไกลประจำเดือน โดยใช้พื้นที่รอบค่ายเสนานรงค์ เพื่อเตรียมกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อมอยู่เสมอ เมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า เป็นประธานในพิธีเยี่ยมญาติทหารใหม่ ผลัดที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้พบปะพูดคุยกับญาติทหารใหม่ เพื่อชี้แจงสร้างความเข้าใจในการเข้ามารับราชการทหาร สร้างทัศนคติที่ดีต่อหน่วย พร้อมทั้งเน้นย้ำการฝึกให้เป็นไปตามหลักสูตรที่กองทัพบกกำหนด สิทธิต่างๆที่ทหารใหม่พึงจะได้รับ และได้มีการแสดงการต่อสู้ระยะประชิดทำนองรบแบบอิสราเอล คราฟมาก้า ณ หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ฝ่ายส่งกำลังบำรุง หน่วยได้ปฏิบัติบำรุงยานพาหนะตามรปจของหน่วยในขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง เมื่อวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หมวดซ่อมบำรุงสวนหน้าหนึ่ง กองสัมภวุธเบากองพลทหารราบที่ห้า เดินทางมาตรวจสภาพยุทโธปกรณ์ยานยนต์สายสัมภวุธของหน่วย เพื่อตรวจสอบข้อมูลสถานภาพยุทโธปกรณ์ยานยนต์สายสัมภวุธ รวบรวมข้อมูลความต้องการชิ้นส่วนซ่อม และให้คำแนะนำทางเทคนิคด้านการส่งกำลังบำรุงของหน่วย เมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยได้รับเครื่องมือหาพิกัดดาวเทียม จากกองคลังส่งกำลังสื่อสารจำนวน สิบห้า เครื่อง และได้แจกจ่ายให้กับกองร้อยหน่วยขึ้นตรงเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายกิจการพลเรือน เมื่อ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า เดินทางไปเยี่ยมกำลังพลที่ป่วย พร้อมมอบเงินบำรุงขวัญให้แก่ครอบครัวผู้ป่วย ณ บ้านพักกำลังพลในสิบของหน่วย เมื่อ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชุดครูฝึกได้ทำการฝึกท่าเบื้องต้นและระเบียบแถวให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าโอน ตามโครงการครูทหารสานใจสร้างวินัยเยาวชน เมื่อ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการพลเรือนกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ออกพบปะพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบบ้านทุ่งมะขาม ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา เมื่อ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าที่ฝ่ายกิจการพลเรือนกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า เป็นผู้แทนผู้บังคับกองพัน เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบกระเช้าเยี่ยมให้กับพันโทโสมบุญรัตน์ อดีตผู้บังคับกองร้อยสนับสนุนการรบกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ณ บ้านพักชุมชนคลองเตยหก อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวแทนประธานชมรมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ร่วมจำหน่ายสินค้ามือสองเพื่อสมทบทุนโครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ ณ ตลาดเปิดท้ายกรีนเวย์ และร่วมสมทบทุนโครงการจำนวน สามพัน บาท การปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญอื่นๆ หน่วยได้ดำเนินการโครงการเลี้ยงไก่ไข่ ตามนโยบายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้า เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพล ปัจจุบันหน่วยดำเนินการเรียบร้อยแล้ว มีไก่ไข่จำนวน สามร้อย ตัว และเริ่มออกไข่แล้ว เมื่อ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยจัดเลี้ยงอาหารพิเศษให้แก่กำลังพลนายทหาร นายสิบ และพลทหาร เพื่อขอบคุณกำลังพลที่ปฏิบัติงาน และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพล ณ โรงเลี้ยงกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า เมื่อ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยได้นำกำลังพลนายทหารนายสิบ และคณะแม่บ้าน ร่วมทอดกฐินสามัคคีของกรมทหารราบที่ห้า ณ วัดทุ่งมะขามหมู่สิบ ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยได้นำกำลังพลนายทหารนายสิบ ร่วมทอดกฐินสามัคคีของกองพลทหารราบที่ห้า ณ วัดสุวรรณโกติ อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า นำนายทหารและนายสิบ ร่วมฝึกซ้อมปั่นจักรยานระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร เพื่อเตรียมความพร้อมในงาน Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ และเพื่อกระตุ้นให้กำลังพลรักการออกกำลังกาย เมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ร่วมประชุมคณะทำงานทางบก ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ เบวิลโฮเทล รัฐปีนัง ประเทศมาเลเซีย เพื่อประสานงานการประชุมและกระชับความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน หน่วยได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันพระ เพื่อเป็นการสร้างกุศล อุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่อสร้างพลังใจในการปฏิบัติงานแก่กำลังพล ณ กองบังคับการกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ขออนุญาตจบบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ